สุริยาไขแสงแห่งอาทิตย์ ทุกชีวิตต้องดิ้นรนโดยความหวัง ใช้ธรรมะเติมแสงเพิ่มพลัง เพื่อเป็นทางตื่นรู้สู่ตัวตน อรุณธรรมนำใจให้สว่าง อรุณธรรมนำทางให้เกิดผล อรุณธรรมนำชีวิตไม่มืดมน อรุณธรรมนำตนพ้นอบาย ตื่นรู้คิดรู้จิตไม่คิดลบ ตื่นรู้พบทางธรรมอันสดใส ตื่นรู้ด้วยอริยสัจทางสบาย ตื่นรู้ใจตื่นรู้กายทุกนาที จงยืนหยัดสู้ไปด้วยตื่นรู้ จงมองดูสติตรองตามมรรควิถี จงสำเร็จจงสมหวังด้วยความดี จงมั่งมี ศรีสวัสดิ์ รับอรุณ ขอกราบถวายความเคารพนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอกราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระทุกตนทุกองค์ ที่ได้ติดตามให้กำลังใจลูกศิษย์ลูกหาผ่านทางรายการ ขอความเจริญสุขความเจริญในธรรม จงได้มีกับบรรดาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรายการธรรมรับอรุณ ผ่านทางเครือข่ายธรรมะเป็นทีมทีวีออนไลน์ และสถานีวิทยุคลื่นสีขาว 8 จังหวัดภาคเหนือ ในทุกๆสถานีที่รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ตลอดจนถึงช่องทางออนไลน์ ผ่านทาง Facebook Live ตลอดจนถึง YouTube Live ของเครือข่ายธรรมเป็นทีม โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ คณะสงฆ์จังหวัดลำพูน ตลอดจนถึง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ลำพูน และโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าในหนเหนือ ซึ่งในวันนี้รายการธรรมะเป็นทีมอาตมาภาพพระมหาอนุวัต ฐิตเมโธ เจ้าอาวาสวัดหนองประขอ ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองละปูน จังหวัดละปูน ได้มีโอกาสนำเอารายการมาพบปะกับทุกคนทุกท่านแห่งวาระโอกาสหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันจันทร์วันที่ 2 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 เป็นเดือนสุดท้ายของการ ทำการทำงานตลอดจนถึง ที่เฮาตั้งหลายนั้นได้ดำเนินชีวิตกันในปี 2567 นับจากนี้ไปก็แหม29วันก็จะหมดวันหมดปี 2567 เฮาก็จะได้เข้าสู่ศักราชใหม่ 2568 แต่รู้สึกว่าปี 2567 นี้ญาติโยมทั้งหลาย เฮาจะปะกับความลำบาก ปะกับความทุกข์ความยากโดยเฉพาะเฮาได้ปะเผชิญกับสภาพอากาศ ที่มันรุนแรงทั่วทั้งประเทศนะ เริ่มต้นตั้งแต่กลางปีมาก็ตั้งแต่เหนือเจียงไฮ้ ไหลลงไป นะเฮาก็จะปะว่ามีเหตุการณ์แผ่นดินถล่มน้ำท่วมณตอนนี้ปลายปีสิ้นปีอยู่ในจังหวัดในส่วนของภาคใต้สงขลา แห่งหลายๆจังหวัดทั้งภาคใต้ก็มีภาวะ ที่ปะฝนแล้วก็ปะน้ำท่วมกันพอสมควร ก็คือกำลังใจกันกับทุกๆภาคที่ได้ปะกับเหตุการณ์ที่เฮาบ่สามารถที่จะไปควบคุมได้ แต่เฮาฮู้เบื้องต้นหลายๆท่านหลายๆคนก็สามารถที่จะป้องกัน ชีวิตและทรัพย์สินได้แห่งหลายๆท่านหลายๆคนนี่อาจจะตั้งรับบ่ตันเพราะว่าบ่เคยปะบ่เคยหันเนาะ ปีนี้มันหนักแต่ญาติโยมบ่ว่าจะไปทางใดก็แล้วแต่นี่ก็เห็นสภาพมัน ปนหนักพอสมควรอาตมาภาพมาอยู่ณปัจจุบันนี้อยู่ที่ บ้านสันไทรน้อยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มางานขาวดำ ก็ได้มีโอกาสออกรายการออนไลน์ที่นี่ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็อยู่บนดอยเสมิงอยู่บนดอยอันกัลยาณิวัฒนา อาทิตย์นี้จันทร์นี้อยู่ที่อำเภอแม่สายเดี๋ยวสักกำหนึ่งออกรายการเสร็จก็จะเดินทางกลับ เพราะว่ามีประชุมกันตอนบ่ายที่จังหวัดลำพูนอยู่ญาติโยม ก็ยังหันสภาพที่อำเภอแม่สายเนาะว่ายังมี หลังจากที่น้ำท่วมไปแล้วแผ่นดินสไลด์ไปแล้วเนี่ยก็ยังหันสภาพว่าณตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการฟื้นฟูกัน การฟื้นฟูกันนักกันหลายพอสมควรก็ต้องใช้เวลา เยียวยาทางด้านทรัพย์สินเยียวยาทางด้านจิตใจกันให้กำลังใจกันหากว่าใครท่านใดในช่วงนี้อากาศดีๆเนาะวันนี้17องศาที่อำเภอแม่สาย ใครพอมีกำลังจะสิ้นปีนี้ท่านจะขึ้นมาให้กำลังใจกับคนตั้งแม่สายมากระตุ้นเศรษฐกิจให้เปิ้นก็ขอเจริญพรเชิญได้เด้อญาติโยมที่อยู่ ทางบ้านเฮาบ่ได้ปะปัญหาน้ำท่วมพอมีกำลังอยู่ก็ปากันมาแอวมาให้กำลังใจคนแม่สาย นะมาให้กำลังใจคนแม่สายกันแม่กล้าแม่ขายกันที่อยู่ในติปะ การน้ำท่วมที่ผ่านมานี่นะ ก็หันหลายๆท่านหลายๆครอบครัวตอน ได้เดินไปถามนะว่าเป็นจังได๋พ่องนะเป็นจังได๋พ่องมันก็บอกว่า มันก็บ่เคยปะบ่เคยหันบ่เคยปะบ่เคยหันว่าปีนี้หนักพอสมควร ก็คือกำลังใจกันไปเนาะ แล้วก็นอกจากเรื่องของน้ำท่วมและศรัทธาญาติโยมเฮาหันถึงวันนี้อากาศเปลี่ยน ถ้าอากาศเปลี่ยนแล้วเราจะทำอย่างไรต่อล่ะญาติโยม บางคนบ่ได้ตั้งรับกับอากาศเปลี่ยนเนาะโดยเฉพาะตอนเนี้ยบางตีกลางวันนะฮ้อน มีฝน เจ้ามานี่อากาศเย็น เดิกๆมาก็มีน้ำหมอกน้ำเหมย ทำให้เกิดอันเปิ้นฮ้องว่ามีไข้กันนัก ตุ๊เจ้าพระเณรก็ เป็นไข้กันนักพอสมควรช่วงนี้ต่อเนื่องกันมาอาตมาภาพนี่ ได้หันตีละปูนเนี่ยเนาะตั้งแต่ช่วงของเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยมันยังมีฝนอยู่เนาะ ก็มีทั้งโรคไข้เลือดออกนะณตอนนี้ก็มีปะในเรื่องของไข้หวัดใหญ่แหมญาติโยมแล้วก็เจอในเรื่องของอากาศเปลี่ยนแหมก็เลยทำให้ตุ๊เจ้าพระเณรเฮาเป็นไข้กันนักพอสมควรแล้วจะทำอย่างไรล่ะวิธีการป้องกันนะก็จะอู้ธรรมะได้จะอู้เรื่องของ วิธีการป้องกันตัวเก่าในเรื่องของการที่จะต้องมาปะกับภาวะในความเจ็บป่วยถ้าอากาศเปลี่ยนมีความเย็นเนี่ยเราต้องสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายแล้วก็ที่สำคัญคือเราอย่าขาดน้ำ ถ้าร่างกายเราขาดน้ำเมื่อไหร่ญาติโยมทั้งหลาย มันจะทำให้เรานั้นเกิดภาวะไม่มีความสมดุลในของร่างกายนะเพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยน้ำมันมีถึง3ส่วนด้วยกันถ้าหากว่าเราบ่ฉันน้ำหรือว่าบริโภคน้ำให้เพียงพอ บางคนแต่ก่อนนี่พอบอกว่า1วันให้8แก้วแต่ที่จริงอะ8แก้วไม่ได้ มันต้องมากกว่า8แก้ว และยิ่งตู้เจ้าน้ำหนักหนักนะญาติโยมเพราะว่าภาวะ BMI มันหนักขึ้นนะมี น้ำหนักตัวนะน้ำหนักตัวที่เกินเนี่ยเราก็ต้องดูที่มันปริมาณเหมาะสม ก็ประมาณ1วันก็ประมาณสัก 1.25 ลิตรนะก็คือประมาณ คือมันได้หนักๆเข้าไว้ยิ่งถ้าหากว่าเราร่างกายมัน มีอุณหภูมิสูงเราเป็นไข้เนี่ยจะต้องดื่มน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยให้มากกว่าเท่าที่เราบริโภคในแต่ละวันเนี่ย ไปแหม1เต้า เนาะไปแหม1เต้าแต่เวลาเฮาชีเฮาเนี่ยเปิ้นฮ้องว่ามันจะขับไข้ขับอย่างออกมาอันนี้ก็เป็นแหมหนึ่งอย่าง แล้วแหมส่วนหนึ่งก็คือเราต้องอยู่ในอากาศที่ถ่ายเทบางคนเมื่อยไข้นี่นะโหอยู่ในห้องที่มันปิดอับไปหมด โดยเฉพาะสามเณรน้อยเนี่ยหันนะญาติโยมทั้งหลายเนาะโอ้เวลาอยู่วัดอยู่วาเจ็บไข้ได้ป่วยมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยอยู่ในห้องปิดห้องหมด บ่ให้แสงได้เข้า นะบ่ให้อากาศได้ถ่ายเทมันก็จะวนอยู่จะหั่นมันก็จะทำให้เรานั่น เจ็บป่วยหนักขึ้นมีภาวะปอดชื้นขึ้น ดังนั้นจะต้องอยู่ในอากาศที่มันถ่ายเท นะแล้วก็ เราต้องหาอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย หาอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายกินที่มันมีไฟเบอร์ตัวมันจะได้ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย แต่เราก็เข้าใจว่าบางครั้งเนี่ย เวลาเราเจ็บเราไข้เราเมื่อยเนี่ยมันต้องแบบขยากกินอะไรอย่าง เราต้องมีเรื่องของเกลือแร่เนาะ เพิ่มเกลือแร่เข้าไปชงเกลือแร่เข้าไปกินนะชงเกลือแร่เข้าไปฉันกันนี่ก็คือกำลังใจพระเณรเฮาตัวนะถ้าหากว่ามีภาวะในการเจ็บป่วยเนี่ยเราอย่ามองข้ามว่าเดี๋ยวมันก็หายแต่บางครั้งเนี่ย หากว่าเราปล่อยไปเมินๆเนี่ยมันจะหากว่าเราไม่ได้รับการรักษาหรือการวินิจฉัยจากคุณหมอเนี่ยอาจจะเป็นโรคอื่นๆที่มันเกิดขึ้นมาก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องได้ระมัดระวังในเรื่องการใช้ชีวิตโดยเฉพาะชีวิตในความเป็นสมณะ ในชีวิตในความเป็นสามเณรเนาะบางครั้งเราออกจากบ้านจากจองมาละพ่อแม่ไปได้อยู่ตัวเฮา นะอยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับทุกเจ้าพระสงฆ์ในวัดบางรูปบางตนนี่ การงานของครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสก็หนักเหลือเกินแต่สามารถที่จะดูแลพระเณรได้อย่างทั่วถึง ถ้าหากว่าเจ็บเป็นก็ต้องอู้จ๋าต้องบอกเปิ้น ต้องบอกครูบาอาจารย์ต้องบอกตุเจ้าพระสงฆ์ที่ทำการดูแลทำการฮื้อ เปิ้นว่า ช่วยเหลือดูแลเฮาอยู่เนาะถ้าหากว่าเฮาเจ็บเฮาเป็นก็ต้องบอกเปิ้น นี่ให้กำลังใจกันและญาติโยมถ้าหากเวลาเจ็บเป็นเจ็บไข้นี่ก็อย่าได้ไว้วางใจตรงวันเนี้ยนะ มันมีภาวะการระบาดของโรคอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าหากว่าเฮาอยู่ในภาวะของ บางคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราจะได้ยินคำว่ามันกาดมันตกกันละแต่ก็ยังมีการระบาดของทุกๆโรคทั้งโรคที่เป็นโรคติดต่อนะก็ในหลายๆส่วนเนาะโรคติดต่อจากมนุษย์โรคติดต่อจากสัตว์เนี่ยมันก็ยังมีกันอยู่เราก็เลยประมาทกันไปแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ โรคที่มันไม่ติดต่อแต่เป็นโรคเรื้อรังก็คือโรค NCD อย่างเบาหวานความดัน นะมันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมโรคนี้มันเกิดขึ้นจากพฤติกรรม เบาหวานความดันน้ำหนักเกินโรคอ้วนภาวะอ้วนลงพุงนี่นะญาติโยมอันนี้มันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมการบริโภคเป็นหลักเลย ตลอดจนถึงในส่วนของการที่เราได้ปล่อยปละละเลยบ่ได้เคลื่อนไหวร่างกายบ่ได้ออกกำลังกายเนี่ยก็ทำให้เกิดภาวะความดันเบาหวานเกิดขึ้นพอสมควรดังนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ใช้ชีวิตแบบ ฟาดๆนะหรือว่าเร็วๆเนี่ยนะครับอยากจะทำให้มัน ง่ายๆอ่ะนะให้มันง่ายๆบางคนเฮาง่ายอย่างเฮาก็ตู้เจ้าง่ายอย่างเฮานี่แหละนะเอาอาหารที่อยู่ข้างทาง ที่เปิ้นขายกันนะเป็นทอด เจ้าๆมันๆหวานๆนะ เอาใส่บาตรให้ตู้เจ้าไปฉันตู้เจ้าบางท่านบางตนบางองค์นี่ก็ฉันแล้วบ่ได้พิจารณา ปัจจเวกขณะก็ฉันไปแบบบ่ได้คิดนะ สุดท้ายมาแล้วผู้ก็แถมมาด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เป็นโรค NCD นั่นก็คือความดันสูงเป็นโรคเบาหวานน้ำตาลเกินน้ำหนักเกินอย่างนี้เป็นต้นแต่นั้นต้องเลือกต้องพิจารณาปัจจเวกขณะทั้งห้าในการที่จะบริโภคครบฉันคือเกิดความบริบูรณ์พูนพร้อมในส่วนของร่างกายเฮาดีๆที่สุด ดังนั้นวันนี้ก็เป็นห่วงญาติโยมทั้งหลายเนาะที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่แห่งบักกี่วันก็จะหมดสิ้นปีละ แล้ววันนี้จะได้ธรรมะอะอย่างพ่องญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ธรรมะที่อาตมาภาพเตรียมมาให้กับตังคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็คือการที่เฮาเพิ่ม เพิ่มองค์ความรู้ให้กับตนนั่นก็คือการสร้างปัญญา การสร้างปัญญาคือความรู้เนี่ยเราสามารถที่จะ รู้ได้ด้วยอะไรบ้าง นะบางคนบางท่านบอกว่าโอ้ ฟังมาได้ก็บ่ได้อย่างสักอย่างไปหันไปอ่าน ก็บ่ได้อย่างสักอย่างแล้วมันจะเยอะอย่างใดมันจะได้ปัญญาจะได้ ปัญญาในพระพุทธศาสนาคือความรู้แจ้ง ความรู้แจ้งเห็นจริงเห็นชัด รู้แจ้งแทงตลอดเนี่ยเพราะว่ามีปัญญา ปัญญานั่นมันเป็นสิ่งที่จะสามารถสร้างได้ในแต่ละคนแต่ละท่านญาติโยมทั้งหลาย บางคนนี่โอ้ดูถูกตัวเก่าว่าเขาเกิดมามันยังปึกตันตุนจ้าหาปัญญาบ่ได้กึดอย่างก็บ่สามารถที่จะ หู้แจ้งแทงตลอดได้ญาติโยม เพราะอะหยังญาติโยมทั้งหลาย เพราะว่ามนุษย์คนเฮาเนี่ยบุพกรรมในอดีตชาติเป็นจังใด เนาะได้ทำอะหยังว่าอย่างไรพ่องเนี่ย พอก็จะอู้ต่อเนื่องกันไปในอาทิตย์ที่แล้วว่า อู้ถึงเรื่องของการที่จะเฮาทำบุญเนี่ยนะมันมีตานศีลภาวนา ในธรรมนิพพานสูตรของล้านนาเฮาเปิ้นก็ตึงอธิบายไว้ชัดเจนว่า บางคนที่มันเกิดมาแล้วเนี่ยที่มันปึกตันตุนจ้าหาพยาปัญญามาได้เพราะว่าในอดีตชาติไม่เคยภาวนา มีการฮื้อตานมีการรักษาศีลนะคือตานนี่อานิสงส์ของการฮื้อตานก็คือทำให้เฮามั่งมีทรัพย์สินเงินทอง รักษาศีลทำให้ รูปกายของเฮาเนี่ยมีความงดงาม ตลอดจนถึงถ้าหากว่าใครบำเพ็ญภาวนาก็จะทำให้เฮานั้นมีปัญญาที่สามารถที่จะรู้แจ้งแทงตลอดในแต่ละเรื่องได้ บรรดาศรัทธาสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย แต่หากว่าเฮาอยากจะสร้างปัญญาให้มันรู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยบางคนจะไปโทษเฉพาะแค่กรรมในอดีตมันก็บ่ได้นะ แต่เราต้องดูว่าปัจจุบันเนี่ย มัน เฮาใช้ชีวิตอย่างไร ละอ่อนใช้ชีวิตอย่างไรตั้งวันเนี่ยเฮาหันว่าละอ่อนเขามีความฉลาดในบางเรื่อง แต่เขาบ่มีความฉลาดในบางเรื่องหรือบ่สามารถที่จะฮู้อะหยังในภาวะในปัจจุบันได้อันนี้ก็เป็นโรคอย่างหนึ่ง ในอดีตที่ผ่านมาประมาณย้อนหลังไปสัก10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยญาติโยมมันจะมีอย่างหนึ่งคือมีโครงการ ในการกระตุ้นการเรียนรู้ให้เด็กที่อายุต่ำกว่า เปิ้นฮ้องว่าเด็กอนุบาลเด็กป.1 เนี่ยได้ใจแท็บเล็ตกัน ได้ใจเทคโนโลยีกันในการเข้ามาเรียน มันก็เป็นดาบสองคม มันเป็นดาบสองคมเพื่อละอ่อนใจเทคโนโลยีเข้าไปแล้วมันมีแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือ จากหน้าจอแท็บเล็ตเนี่ยเข้าไปทำลายสมองส่วนกลาง คือสมองส่วนของการที่จะรับรู้รับผิดชอบชั่วดีของเด็ก หายไปเลยญาติโยม แล้วถึงวันนี้ละอ่อนกลุ่มเนี้ยก็เติบโตขึ้น เติบโตขึ้นจึงทำให้เฮาหันว่ามีตัวเลขของละอ่อน ที่อยู่ในวัยอายุประมาณ15 14 15เนี่ย มี จากงานวิจัยเนาะว่าละอ่อนกลุ่มเนี้ยมีสมาธิสั้น แล้วก็บ่สามารถที่จะเรียนรู้หรือ รับผิดชอบในสิ่งที่ตนทำไว้ได้ สังเกตได้เหมือนกันเลยญาติโยมพระเณรเฮาในปัจจุบันในช่วงวัยอายุตีว่าไปเนี่ยนะถ้าหากว่าบ่ได้ผ่านการฝึกบ่ได้ผ่านการพัฒนามาเนี่ย มันก็จะหันว่ายังใช้พฤติกรรมเดิมที่อยู่ที่บ้าน ติดมือถือติดเกม สุดท้ายมาแล้วปุ๊บส่งผลอะไรอย่างญาติโยมก็ความรับผิดชอบล่ะ ห้องหับตีรับตีนอนบ่สามารถที่จะดูแลตัวเก่าได้ทุกอย่างทุกสิ่ง เพราะมัน ใช้สมองไปกับการเล่น เลยบ่ได้มีการเป็นห้องว่า รับผิดชอบในสิ่งที่ตนทำลงไป ดังนั้นหากว่าปัญญามันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเราไม่ต้องมองโทษในอดีตบุพกรรมว่าเราทำอะไรต้องดูปัจจุบันนี้ว่าเราทำอะไร ในพระพุทธศาสนา เปิ่นบอกแนวทางของการสร้างปัญญาไว้อยู่3ทาง ประการแรกคือสุตตมยปัญญา บุคคลใดผู้ฟัง เป็นพหูสูตรคือฟังมามาก ฟังนักๆหลายๆเนี่ย นะเพราะว่าการฟังของเรามันจะเริ่มต้นจากการฟังจากการอ่านจากการได้ยินเนี่ย จากการดูก็แล้วแต่เนี่ยเป็นพหูสูตรเนาะ บางคนเป็นอ่านหนังสือบางคนได้เรียนรู้นะบางคนได้มาคลุกคลีอยู่กับสิ่งที่เราอยากจะรู้อยากจะหันเนี่ย หากว่าเราเคยได้ยินคำนี้ก็ว่า อยากจะให้ละอ่อนเป็นอย่างไรเราจะต้องสร้างตัวเก่าให้ละอ่อนได้หันอย่างนั้นเพราะว่า แบบอย่างที่ดี มีค่ามากกว่าคำสอน ดังนั้นพหูสูตรเนี่ยหรือว่าเป็นสุตตมยปัญญาคือปัญญาอันเกิดจากการฟังเนี่ย การฟังเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่การได้ยินอย่างเดียวนะคือการเอาทุกอย่างที่เราหัน ทุกอย่างที่เราสัมผัสได้เนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการในการที่จะ สร้างองค์ความรู้ให้กับเราเมื่อเราได้ยินมามากเรื่องนี้ได้ยินละนี่นะ บางคนทุกเจ้าบนเตศธรรมเมื่อฟังเนี่ยโดยเฉพาะทำเรื่องทำเป็นเรื่องที่เกิดเตศในงานศพงานสากก็แล้วแต่เนี่ยเนาะมาไล่โพดโลกนิพพานสูตรกา ชาปนกิจกรรมสอนกาเนี่ยถามญาติโยมทั้งหลายว่าเวลาทุกเจ้าขึ้นนะโมเนี่ย ยกมือแล้วก็เอามือวางลงไว้แต่อันแล้วก็บ่ฟังละ สุดท้ายนี่ที่ต่างก็ยกมือให้กำนะ หากว่าหลายๆคนเนี่ยพิจารณาในธรรม ที่ตุเจ้าประสงค์เปิ่นมาเทศ บ่ว่าจะเป็นธรรมบรรยายก็ดีธรรมเมืองก็ดีนี่นะ วันก่อนนั้นมาหันครูบาอาจารย์ได้เทศธรรมเมืองให้ศรัทธาฟังในรายการธรรมะรับอรุณเนี่ย เขาได้ฟังหรือไม่ว่าในธรรมนั้น เขาสอนอย่างไร ถ้าหากว่าบุคคลใดผู้มีการฟังการได้ยินการได้หันนำเอามาเป็นเบื้องต้นในการที่จะเรียงร้อยความสำคัญเนี่ย มันก็จะทำให้เราเกิด ปัญญาในขั้นที่หนึ่งคือการปัญญาอันเกิดขึ้นจากการฟัง เมื่อเฮาฟังแล้วเฮาหันแล้วเฮาได้ยินแล้วเนี่ยเอามาเรียงร้อยกันปุ๊บเฮามาวิเคราะห์ มันก็จะเกิดจินตามยปัญญาคือการที่มีปัญญาเกิดขึ้นจากระบบความคิด ญาติโยมทั้งหลายหากว่าเฮากึดดีกึดถูกต้องเนี่ย เฮาก็จะได้ย้อนกลับไปในมรรคมีองค์แปดแห่งว่า บุคคลที่มีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องเป็นเบื้องต้นนะจะนำมาสู่สัมมาสังกัปปะคือความคิดที่ถูกต้อง เมื่อเราคิดได้ดีแล้วถูกต้องแล้วมันก็จะเกิดปัญญาเกิดขึ้นกับเรา ถึงวันเนี้ยบางคนได้หัน ได้ยินโอ้ตัดสินไปแล้ว บ่ใจสตินะบ่ใจหลักของโยนิโสมนสิการมาคิดวิเคราะห์ว่ามันจะถูกต้องดีงามหรือไม่ หากว่าเกิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเจ้าประสงค์หรือว่าเรื่องราวที่มันเป็นด้านลบนะเขาจะเชื่อเลย เชื่อจากข่าวสาร เชื่อจากสิ่งที่เขาหันไว้ก่อนละปุ๊บ สุดท้ายเขาก็ตี ด้อยค่า ในสิ่งที่เขาหันในสิ่งที่เขาได้ยินได้ฟังดูถูกเหยียดหยามคนคนนั้นไป เพราะว่าเขาบ่ได้ผ่านระบบความคิดเนี่ย ในระบบความคิดเนี่ยเขาบ่ต้องไปเกิดว่ามันเป็นกระบวนการการคิดแบบวิทยาศาสตร์เป็นกระบวนการการคิดไตร่ตรองอย่างนี้คิดอย่างแรกเลยญาติโยมทั้งหลายคือคิดให้มีสติก่อน มีสติกับมันก่อน อย่าไป พึ่งตัดสินว่าสิ่งนั้นถูกสิ่งนั้นผิด แต่บางคนบางท่านไปอย่างอั้นไงได้ยินได้ฟังมาปุ๊บเนี่ยถ้าหากว่าเขามีมิจฉาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นแล้วนะคือความเห็นตีผิดละ เขาบ่ได้ยินได้หันมาในสิ่งที่มันถูกอ่ะ ดังนั้นบุคคลใดที่มีปัญญาได้เนี่ย เปิ้นได้ยินได้หันได้ฟังมาเปิ้นจะเอามาจัดเรียงลำดับความสำคัญแล้วก็มาคิดมาวิเคราะห์ว่า อันไหน เป็นส่วนดีอันไหนเป็นส่วนเสียนะ มันจะเป็นกระบวนการคิดถ้าหากว่าเราคิดได้ถูกต้องและญาติโยมทั้งหลาย เราจะวางใจทุกอย่างเป็นกลาง หากว่าเราวางใจทุกอย่างเป็นกลางแล้วเราจะทำให้ชีวิตเรามีสติ มีสมาธิกำกับอยู่กับมันรู้ตัวรู้ตนอยู่ทุกขณะจิตว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เราคิดอะไรอยู่เราพูดอะไรอยู่ มันก็จะเกิดความงดงามปัญญาเกิดขึ้นได้ จากการภาวนา ภาวนาคือความดีงามญาติโยมทั้งหลายเหย ไม่ใช่หมายถึงการนั่งหลับตาทำสมาธิอย่างเดียวนะ ภาวนานี่คือการตั้งกาย วาจาใจของตน ให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี ระมัดระวังคือมีสัมมาวายามะ เพื่อที่จะกำหนด บ่ให้ความโลภเกิดขึ้นความโกรธเกิดขึ้นความหลงเกิดขึ้นกับเราจึงเป็นภาวนามยปัญญาปัญญาอันเกิดขึ้นจากการภาวนา แต่ทุกวันเนี่ยเราไปมองว่าภาวนาคือการนั่งหลับตา พุทโธ พุทโธพุทโธไปอันนี้ทำให้มีสติอย่างเดียวนะญาติโยม มีสมถะคือความสงบเท่านั้นแต่ภาวนาที่ถูกต้องคือเราต้องพยายามไม่ให้เกิดความโลภไม่ให้เกิดความโกรธไม่ให้เกิดความหลงเกิดขึ้นกับในใจของเรา ถ้าหากว่าบุคคลใดกระทำที่อาตมาภาพอู้ไปเนี่ยเนาะได้ยินได้ฟังมานักๆนะและผ่านกระบวนการกึดที่ถูกต้องดีงามและตั้งมั่นอยู่ในสัมมาวายามะคือความพยายามเพียรมีภาวนาเกิดขึ้นกับเฮาเนี่ยมันก็จะทำให้เฮานั้นเกิดขึ้นเกิดในเรื่องของ ความรู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องนั้นๆและจะวางทุกอย่างเป็นกลาง เฮาจะบ่ไปด้อยค่าจะบ่ไปตัดสินว่ายังสิ่งนั้นถูกสิ่งนั้นผิดเนาะเพราะ พระพุทธศาสนาแท้ที่จริงแล้วเนี่ยพระอาจารย์อาตมาภาพมองว่า ทุกอย่างเนี่ย มันมีเหตุและมีผลของมัน ผลที่มันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยทำให้เกิด นะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่เกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วปุ๊บญาติโยมทั้งหลาย มันอยู่ที่การเข้าใจ และสุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ยญาติโยมทั้งหลายภาวนา ในที่นี้จะให้เกิดปัญญาได้อย่างไรเพราะว่าเราวางนะวางใจวางความรู้สึกวางทุกอย่างให้เป็นกลาง เราก็จะมองหันเองว่าอ๋อสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วก็รู้แล้วก็วาง หากบางคนรู้แล้วปุ๊บเกิดมาเป็นอาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยา สิ่งเหล่านี้มันเป็นบ่วงแห่งกรรม เป็นบ่วงแห่งกิเลสเป็นบ่วงแห่งการที่จะทำให้เรานั้นเกิด เปิ้นฮ้องว่าเกิดกิเลสนะเกิดกิเลสมันเกิดขึ้นกิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันจะเป็นบ่วงที่มันผูกกันอยู่สุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ยญาติโยม เฮาทำอะไรอย่างลงไปเนี่ยมันก็บ่สามารถที่จะสร้างสรรค์ในเรื่องของปัญญาเกิดขึ้นความรู้แจ้งเห็นจริงรู้อะไรก็ไม่เท่ารู้กับว่าตอนนี้ เราเป็นใคร เราทำอะไรอยู่เรามีหน้าที่อะไรในชุมชนในสังคม แล้วก็มีบทบาทอะไรให้กับครอบครัว นะดังนั้นสุดท้ายและญาติโยมทั้งหลาย อะหยังก็แล้วแต่เนี่ยเนาะได้ยินได้ฟังมานักๆหลายๆ เปิ้นก็อย่าไปฮื้อเจือเตอนะฟังเจือเตอนำไปลองไปประพฤติปฏิบัติก่อนฮื้อหันด้วยตัวเก่าก่อน นะบางคนนี่โขดกันเกลียดกันจังกัน เพราะกำกู้กำจ๋ากำเปิ้นฮ้องว่ายุยงของคนอื่นทั้งนั้นเลยญาติโยม บางคนโอ้ฮักกันปานจะเกินกินเนาะแต่บางครั้งเนี่ยเฮาบ่ฮู้ว่าคนที่ ต้องการให้เฮาแตกแยกกันเนี่ยมายุแยงให้เฮาแตกแยกกันปุ๊บเนี่ยสุดท้ายแล้วทำอย่างไรญาติโยมก็ทำให้เฮาผิดเถียงกันด้วยทั้งๆที่ บ่ได้ถามเหตุถามผลเลยว่าเพราะอะหยังถึงจังเฮา เพราะอะหยังถึงบ่ชอบเฮานะ ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย เฮาต้องวางใจให้เป็นกลาง จึงจะทำให้ทุกอย่างมันเกิดปัญญาเกิดขึ้น ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เวลา 30 นาที ตี้อาตมาภาพอู้จ๋ากับญาติโยมนี่ มันก็บ่ปอยาวเต้าใดเนาะ เหลียวผ่อนาฬิกาก็เลยแหม 3 นาทีก็จะหมดเวลาละ ญาติโยมตังหลาย อาตมาภาพได้อู้จ๋ากั๋นวันนี้ก็คือสองเรื่องหลักๆ นะ เรื่องประก๋านแรกก็คือเรื่องของสุขภาพนะ ปัญหาทางด้านสุขภาพของพระสงฆ์สามเณรเฮาก็ดี ในช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกั๋นตวย บ่ใจ้ว่าเฉพาะญาติโยม อันตุ๊เจ้าพระสงฆ์สามเณรเนาะ ญาติโยมตังหลายตวยนะครับ ดังนั้นก็ต้องฮักษาสุขภาพร่างกายของตั๋วเก่าหื้อบริบูรณ์พูนพร้อมเนาะ อยู่ใน ถ้ามีอากาศเย็นก็ทำหื้ออากาศอันสร้างความอบอุ่นหื้อเกิดขึ้นกับร่างกายเฮาหื้อได้นะ แล้วก็อย่าลืมบริโภคน้ำให้มันได้เหมาะสมในแต่ละวันแต่ละวันตวย แหมส่วนนึ่งวันนี้ก็อู้เถิงเรื่องของก๋านสร้างปัญญาตึงสามส่วน คือ สุตมยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นจากการฟัง จินตามยปัญญา ปัญญาอันเกิดขึ้นจากความคิด แล้วก็ภาวนามยปัญญา คือภาวนาสร้างปัญญาได้ ดังนั้นญาติโยมสาธุชนตังหลาย อาตมาภาพก็ได้มีโอกาสอู้จ๋ากับญาติโยม หวังว่าญาติโยมคงจะได้เข้าใจ๋ธรรมตี้อาตมาภาพอู้จ๋ากั๋นไปเนาะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณตี้ญาติโยมได้โทรมาหื้อกำลังใจ๋กั๋นในอาทิตย์ตี้ผ่านมา ก็มีคนโทรเข้ามาหื้อกำลังใจ๋ว่า ฮับฟังอยู่เน่อ อยู่ข้างวัดแม่ริม ก็ต้องขออนุโมทนากับโยมอุบาสกตี้ได้โทรมาหื้อกำลังใจ๋กั๋นตวย ก็ได้ยินว่ามีคนฟังอาตมาภาพอยู่ ก็มีกำลังใจ๋ในก๋านตี้จะจัดรายก๋านในแต่ละครั้งแต่ละครั้งไป อาทิตย์หน้าคงจะบ่ได้เจอกั๋นกับอาตมาภาพ เฮาจะเจอกั๋นในอาทิตย์ถัดไป คือวันจันทร์ถัดไป ในเช้าของวันจันทร์เวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที ท่านใดอยากจะสนทนาธรรมกับอาตมาภาพ สามารถโทรเข้ามาได้ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 081 783 1764 081 783 1764 หรือจะเข้ามาตี้วัดหนองปลาขอ ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองละปูน จังหวัดละปูน มาแอ่วมาผ่อตี้วัดตี้วากั๋นก่อนได้ ถ้าหากมีโอกาสคงจะได้ปะกั๋น แต่ส่วนมากก็จะออกไปทำก๋านทำงาน ทำหน้าตี้ ทำศาสนกิจของตี้มีอยู่เนาะ ดังนั้นก็คงจะ ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะปะอาตมาภาพก็โทรมาก่อนกั๋นได้นะ ได้ยินเสียง บ่ได้หันหน้ากั๋น ได้ยินเสียงกั๋นก็โอเคครับ สำหรับวันนี้คงจะได้นำเอารายการจากลาท่านทุกคนทุกท่านไปก่อน ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล หื้อไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะพระไตรรัตน์เป็นฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีทวีเทอญ ขอเจริญพร